สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับโอ้วันนี้จะพามาเอาบรรยากาศ ชาวบ้านนะครับ เปิ่นมาเอาป่านาตึก หรือว่าป่านาปั่นนี่นะครับนะเปิ่นกำลังเอารถไถปั่น ถ้าสมัยก่อนนี่เปิ่นจะเอาใช้ควายใช้รถอีแตนกันน้อยนะครับรถอีต๊อก สมัยสมัยมาเดียวนี้ต้องใช้รถไถใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับว่าเปิ่นจะได้ปลากันหลายกว่านะครับเก็บบรรยากาศ บางคนก็เคยนะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มานะครับตอนเป็นละอ่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ บรรยากาศเอาป่านาตึกนี่ปีจะมี ช่วงหนึ่งนะครับช่วงก่อนทำนาเนี่ยตี ตีเทือก <laughs> หรือว่าเติกนาบ้านเฮานะครับปั่นนาเฮาได้หลายแบบนะครับ เจ้าบ้านเปิดมาจ่วย เปิดมาเสาะปลากันลูกปลากันม่วนขนาดนะครับ <laughs> บรรยากาศ ต้องรอสมัครจะใจซุ่มนะครับจะง่ายกว่า เวลาปั่น ป่ามันกระโดดออกมานะครับจะหันได้ชัด ตาเสิร์ชมาก่อนละ <laughs> นี่ครับตา โอ้นะครับ ปลามันใครมีล่ะ เออ ป้าบางคนก็เก็บปูนะครับ เจอ รอให้มันดิ้นนะครับป่ามันดิ้นป่าเมาหัว อันนี้รอบแรกเนี่ยบ่ค่อยจะออกแต่เตือ ถ้าปั้นแหมรอบเนี่ย ป่าจะออกมานะครับดิ้นงุนงัดงุนงัดอ่ะ ดึกปลาลิม อ่าก็ต้องคอยสังเกตนะครับ อืมคนก็ใจแสะนะครับ มานไผมานมัน <laughs> นะครับ ไม่ก่อนในใจรถ อีแตนอีตอกน้อยนะครับ ก็ไถเดินตาม ใจควายผมไม่ก่อนอันนี้มันเร็วนะ เดินตัวเองนี่บ่ไหวนะครับรถไถ <laughs> เหนื่อย ครับผมก็ใจแสะ บรรยากาศ แบบบ้านๆนะครับชาวบ้านมาหาปลากัน นี่มันใจเหรอ <laughs> โอ้นะครับนี่มันก็ลงมากลางนาเลย เอาบรรยากาศ ของพ่อป่าด้วยนะครับ แต่เสิร์ชยังคล่องยังได้สบายเลย <laughs> ครับ โอ้นี่นะครับซุ่มขวบเอา
แย
อะไรนะ
่ โอ้เหรอ
โอ้ที่นี่ ได้อยู่น้ำพริก ใจเย็นๆ <laughs> เราคอยสังเกตดีๆนะครับป่าดิน คอยสังเกตดีๆนะครับ พอได้กินอยู่ ป่านี่บัดเดียวนี่บ่ค่อยเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับอืม <laughs> ดูการเคลื่อนไหว <laughs> เย็นกะ <laughs> ตันสักกัน นะครับ นี่ในป่ามันจะไหลไปก้นมา เราก็จะแซะนะครับ อืม เอ๊ะ โอ้ ดุก เอออ้วนเนาะ <laughs> อ้าวนะครับโอ้ได้กินนะครับเจ้าบ้านผมมาหา <laughs> ยายมันว่าโอ้โชคดีได้ปลาดุกหนึ่งตัวละ คนอื่นก็ได้กันนักอยู่นะครับนี่ผมมาทีหลัง เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เติกนาบ้านเฮาอืม อืมงานนี่นี่ คนนักหรือป่าเนอะครับ <laughs> เถื่อน้ำท่วมครับตรงแถวนี้ แต่นี่น้ำมันหมดท่วมป่าเลยบอกใครขึ้นมานะครับอืม บรรยากาศ กินหาอยู่นะครับแบบบ้านเฮาอืม ลูกพักนะครับแซะซ่อนติ๊กๆเนาะ คนก็อยากให้ได้ป่าไปทำกับข้าว <laughs> ครับ เดี๋ยวพอก็พร้อนนะอืมพร้อนหมานขนาดเด้อมันหากิน อืม เดี๋ยวพอ <laughs> ยายพรก่อนยายพรนี่หากินหมาน <laughs> ให้เปิดกล้องก่อนเนาะ
เอาของอี
เออ หืม
กำลังมา
ลงมา เนาะโอ้นี่กินก้าปลาดุกปลาจะเลาะปลาสลิดโอ้ได้หลายอย่างแนว
กำลังมาควายๆพอจะสิบโมงอ่ะ
เออ แต่
มันก็จะแล้วนะมาเนี่ย
เออ
ใส่มาแล้วป่าแบบนี้ป่ากลับเมียว
บรรยากาศ ใส่ เออ
เนี่ยป่านั่น
มันเป็นรอบแรกนี่นะครับป่ามันไม่ค่อยเมาหัวเตือ <laughs> แล้วรอบสองนี่ม่วนแน่นะครับ คนที่มาหานี่หาปลานี่ก็ต่างคนต่างหวังจะได้ <laughs> นะครับวิถีเจ้าบ้าน ตามช่วงฤดูกาลนะครับ นี่ทำน้อยก็ ปลูกข้าวอย่างเสียก็ใส่เบ็ดละนะครับตามตรงตามมันนี้นะครับ คนตั้งรอ ต้องสังเกตดีๆนะครับ โอ้ได้ละ ครับ ป่ามันก็มีอยู่นะครับแต่มันมีบ่ค่อยเยอะก็ได้ เอ้า ฝนก็เริ่มจะอ้อยแล้วนะครับ <laughs> จะอยู่ได้ละงานนี้ นี่เป็นบรรยากาศนะครับชาวบ้านเปิ่นมาหาปลา นาเตึก หรือปั้นนานะครับ เรือทำลายให้อยู่นะครับต่างคนต่างมีความหวัง ประมาณสองสองให้ สองให้นาที่จะต้อง ปั่น ป่าอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ หมุนไปเห็นแบบนะครับนี่นะบรรยากาศ <laughs> นี่ก็ของตาเสือเลยเอาตาคณาไปเขาเลอะนี่นะครับ <laughs> ป่าผมมีใจอ่อน ตาเสือว่า <laughs> อ่าเตือแกก็ได้อยู่นะครับไปหา ป่าสุตังซุ่ม ไปสังเกตดีๆนะครับ จะลงมาแถวนี้นะครับอ่า อะไรตามาท่าเนาะ <laughs> ทีมงานวันนี้มาครบ จำเบ็ดบ่ ครับ นี่นะครับก็ได้มาเก็บบรรยากาศ ชาวบ้านเป็นมาเอาป่านาตึก น้ำปั่นนะครับสมัยนี้เป็นน้ำปั่นนี่แหละ ใช้รถไถใหญ่นะครับ คนก็ได้บางคนก็บ่ได้ถ้าเสร็จก็คง ตากแดดไปเขาเลอะนะครับได้สักตัวเถอะ งั้นต้องมีแผนสองละเราว่าจะไปจอมเบ็ดกันนะครับ เบ็ดปลากด ก็น่าจะม่วนอยู่นะครับ นี่ครับการรอคอย <laughs> ว่าจะได้กับข้าวแต่ละมื้อ น้ำพริกสักขาบ เจ๋งหาย ครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเก่าๆสมัยก่อนนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเคยจะไปเอาก็เคยไปเอาป่านาเตอะ อ่าแล้วก่อนสมัยก่อนมันใช้ควายนะครับหรือว่ารถ ครับรถอีไถรถไถเดินตามนะครับรถตอกอีตอก รถนี่มันเร็วลงไปเดินบัดตันนะครับ ครับ คือเจ้าบ้าน อ่านี่ก็เป็นวิถีเจ้าบ้านนะครับที่เพิ่นมาหาปลากัน หากับข้าวตอนเย็นเนาะ คุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามของช่องชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะปาไปตั้งใดนะครับก็คอยติดตามนะครับวันนี้ป่าได้น้อยเป็นน้อยน้อยไปน้อยนะขอโทษด้วยนะครับขอโทษแฟนคลับนะที่เข้ามาดู แต่เราเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับเพื่อนหาปลากัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ